สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำปลาทูนึ่งครับ แล้วก็ดึงมานะครับ ดึงให้ทะลุปากแบบนี้นะครับ เนี่ยทำออกง่ายจะตายเนี่ยครับปลาทูนึ่ง
หน้างอคอหักจริง
สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยครับ ทั้งทำน้ำพริกทั้งยำต่างๆนะครับ
ๆสวยงาม
เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำง่ายๆด้วยกันนะครับผม เมนูนี้สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้แน่นอนครับ
ทำการนึ่งแข่งแล้วนะครับ วันนี้ครับ
ไป
ดูนะครับ
ทำด้วยกันดีกว่าครับ เอาละครับทีนี้เรามาทำการแช่ปลาทูกันนะครับผมเปิดน้ำใส่อ่างแบบนี้แล้วก็ลงเกลือเลยครับ นี่ ลงเกลือแล้วคนเกลือให้ละลายนะครับ เกลือจะช่วยให้เนื้อปลากระชับขึ้นนะครับเอาละครับ เกลือของเราละลายแล้วนะครับ ในน้ำก็จะมีความเค็มอยู่นะครับ ทีนี้ก็ทำการแช่ปลาเลยครับ ปลาทูที่ใช้ผมใช้ปลาทูแช่แข็งนะครับ นี่เลย เอาละครับ ทีนี้เราก็แช่ปลาทูนะครับ จนปลาทูอ่อนตัวลงนะครับปลาทูสดแช่แข็งนะ แต่ทีนี้เราเดี๋ยวเรามาควักไส้กันครับครับ หลังจากที่เราแช่ปลาจนปลาเริ่มตัวนิ่มแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ทำการเอาท้องปลาออกเลยครับ หรือว่าไส้ปลาหรือว่าพุงปลานะครับ เหมือนเดิมครับแบบนี้ครับ จับเหงือกอ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วสองนิ้วนะครับ จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมานะครับ ดึงให้ทะลุปากแบบนี้นะครับ เนี่ยทำออกง่ายจะตายเนี่ยครับ ส่วนไส้ปลาเนี่ยครับ เอาไว้ทำไตปลานะจ๊ะ <laughs> วิธีดึงไส้ปลาเนี่ยผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่ยากเนาะ <laughs> ฝึกทำกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นไง ออกมาเป็นยวงเลยครับ ง่ายปะ <laughs> สนุกสนานในการควักไส้ปลาทูนี่แหละ เอาละครับ เรียบร้อยครับสำหรับการที่เอาพุงปลาออกนะครับ และทีนี้เราจะต้องล้างปลาทูนะครับ ก็เปิดน้ำทิ้งได้เลยครับ ทีนี้ก็ทำการล้างนะครับ ภายในนะครับของตัวปลานะจ๊ะ ภายในท้องเนี่ยนะครับ เอาละครับ เมื่อล้างปลาเรียบร้อยทีนี้นะครับ ไส้ปลาเนี่ยครับ เราก็จะเอาไปหมักทำไตปลานะครับผม นี่ขั้นตอนการต้มปลาทูนะครับนำน้ำตั้งหม้อนะครับ แล้วก็โรยเกลือนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ทีนี้ก็รอเดือดครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาจัดเรียงปลาทูลงเข่งกันนะครับ ถ้าหากใครไม่มีเข่งเนี่ยก็ใช้ภาชนะที่เป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ และทีนี้นะครับ การหักคอปลาทูเนี่ยครับ เมื่อเราเอาไส้ออกมาแล้วเนี่ย ตัดตรงนี้ออกด้วยนะครับ และทีนี้นะครับ ตรงนี้จะมีก้างปลาทูอยู่นะนะครับ การจะหักแบบนี้ ผมจะใช้วิธีการกริบนะ นี่ฮะ ถ้าหากใครมีเล็บแข็งๆนะครับ ก็ใช้เล็บจิกไปครับ แล้วก็หัก หักคออย่างนี้นะครับ ถ้าคอแบบนี้หัวปลาทูตัวนี้จะไม่ฉีกนะครับนี่แล้วก็วางไป จัดเต็ม <laughs> เปิดดูตรงนี้นะครับจะมีกระดูกตรงนี้นะฮะใช้วิธีการกลิบแบบนี้ นี่ครับ กลิบแบบนี้แล้วก็ทำการค่อยๆกดหัวปลาทูลงมานะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรียง ผมใช้เข่งใหญ่หน่อยนะฮะผมจะจัดละสามตัวเข่งละสามตัว <laughs> ใครมีเล็บใช้เล็บนะครับ อืม แล้วก็หักคอปลาทูแบบนี้นะครับหัวตรงนี้จะได้ไม่ฉีกนะครับตรงนี้ครับ จัดวางหน้างอคอหักจริงๆ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเราไปหักหัวปลาทูแบบนี้นะครับหักอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เช่นกันครับแต่ระวังว่ามันจะฉีกนะฮะ วิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับแต่ต้องหักต้องระวังนะหักคอ นี่ครับหักหงายท้องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับนี่ครับ อ่าหักหงายท้องแบบนี้ แล้วก็กดครับ นี่ครับระวังตรงนี้ฉีกนะฮะ หักหงายท้องขึ้นเลย หักหัวขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกกลับมานะครับ แต่หักแบบนี้ระวังตรงนี้ฉีกด้วยนะครับจะไม่สวยเอานะจ๊ะ นี่ครับ อืม นี่นะครับ นี่ นี่ครับ คลิปตรงนี้เลย อือฮึ นี่ครับ สวยงามปะ <laughs> นี่แหละครับ ใครไม่มีเข่งนะครับก็ใช้ภาชนะอื่นได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เข่งก็ซื้อออนไลน์ได้นะครับมีขายอยู่ เข้าไปดูได้เลยฮะอ่านี่ครับ ตกลงนี่มันปลาทูหรือปลาทรีเนี่ย <laughs> สามตัวตลอดแล้ว ชอบเข่งใหญ่ นี่ครับ หักแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าถ้าตรงนี้ขาดนะครับแล้วก็ กดมานะครับนี่ครับ เมนูสร้างอาชีพ <laughs> ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะครับเราก็ต้องล็อกเขาสักนิดนึงนะครับวิธีการล็อกง่ายๆก็คือ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละครับการเข่งของเราจะเขยื้อนนั่นนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เขาทำขายเนี่ยเขาจะมีหลังถึงเฉพาะการนึ่งปลาทูโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับ จะได้ไม่ดิ้นนะครับหักตรงนี้หน่อย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มปลาทูแบบง่ายๆด้วยกันครับ เอาละครับผมน้ำเกลือของเราร้อนแล้วนะครับนี่ครับแต่การต้มปลาทูนึ่งแบบนี้ห้ามให้น้ำเดือดพล่านนะครับแค่ร้อนๆนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวพุงแตกหมดทีนี้ก็ลงได้เลยครับปลาทูของเรานะครับ อย่าให้น้ำเดือดพล่านเชียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพุงปลาแตกผิวหนังก็เจิงหมดนะฮะต้มไปไม่ต้องปิดฝาครับใช้เวลาต้มประมาณสักสิบนาทีนะครับ ทีนี้ก็หาภาชนะแบนๆนะครับมาทับไว้นะครับให้ตัวปลาทูของเราจมน้ำร้อนให้หมดนะครับ เอาละครับผ่านไปสิบนาทีแล้วครับมาดูกันครับผม นี่การที่จะดูว่าปลาทูของเราสุกหรือยังนะครับให้ดูที่ตาของปลาทูนะครับให้มีขาวขาวขุ่นๆแบบนี้นะฮะนี่แหละครับสุกแล้วครับผมทีนี้เราก็เอาปลาทูของเราขึ้นได้เลยครับเอาขึ้นทีละเข่งก็ได้นะครับนี่ครับ สวยงามปะ ทำการราดน้ำเย็นนะครับน้ำปกตินี่แหละครับ ราดน้ำเพื่อให้ผิวปลาสวยๆนะครับ ทีนี้ก็ทำการต้มปลาต่อเลยครับนี่ครับ ถ้าปลาทูของเราไม่ลอยนะครับจมน้ำแบบนี้นะครับ ก็ต้มต่อได้เลยครับ เอาละครับสุกแล้วครับผมวิธีดูนะครับว่าปลาทูของเราสุกดูที่ตานะครับตรงนี้นะครับผมทีนี้ก็นำขึ้นได้เลยแต่ก่อนอื่นก็เอาไม้ออกก่อนนะครับ นี่สวยงามอ่าฮะ นี่ครับ นำปลาทูขึ้นมาราดน้ำสักหน่อยนะครับผิวจะได้สวยๆนะจ๊ะ แล้วก็ทำการนึ่งเข่งที่ห้านะครับ วันนี้ผมจะทำห้าเข่งนะครับสิบห้าตัวเอาละครับเข่งสุดท้ายเสร็จแล้วครับเข่งที่ห้านะครับนี่ครับสวยงามปะต้มน้ำร้อนแต่ไม่ใช่ต้มน้ำเดือดนะครับไม่งั้นพุงปลากับผิวปลากระเจิงหมดนะครับดูนะครับเอาละครับเสร็จแล้วครับคุณแม่ <laughs> สวยงามปะ
ถามหนูช่วยสวยงามไหมหนู สวยงามเปล่าลูกนี่ฝีมือในแทนนะ
ครับ
ทำกินเองก็ได้ทำขายก็ดีนะลูกนะต้นทุนไม่แพงเท่าไหร่ ปลาทูกิโลก็จังหลายตัว
ครับ
ใครเป็นแม่ค้าก็ทำขายได้เลยเนี่ยทำไม่ยากไม่อะไร ส่วนนี้ก็เนี่ยใจปลาทูเนี่ยเอาทำไตปลาหมักไว้ลูกหมักไว้สักสองเดือนสามเดือนก็ค่อยเอามาแกงกินได้ อร่อยนะทำให้ถูกวิธีเถอะเมื่อก่อนแม่เคยกินนะ
ครับ
อย่างแม่เขาซื้อที่เรือโยงอะ
เรือโยง <laughs> ซื้อไตปลาที่เรือโยงเหรอครับ
ซื้อเรือโยง ไตปลาแม่เขาจะเอามาหั่นหอมหั่นกระเทียมไอ้หั่นตะไคร้ใส่กะทิหลน
อ๋อหลนละฮะ
หลนให้คนคนคนแล้วก็จิ้มแตงกวาจิ้มมะเขือดิบจิ้มจิ้มถั่วดิบอะไรเนี่ย
ครับเป็นหลนไตปลาเนาะ
หลนไตปลา
ปลาทูเข่งบ้านเราราคาสูงเหมือนกันนะครับแม่อย่างนี้คือเข่งเท่าไหร่ดีฮะ <laughs> ขายเข่งเท่าไหร่ดี
เนี่ย ร้านค้าเนี่ยห้าสิบเนี่ย
อ๋อสามตัว
เนี่ยร้านค้าที่บ้านเราเนี่ย
สามตัวน่าจะ
สามตัวเนี่ย
ราคานั่นแหละห้าสิบหกสิบ
เผลอๆจะหกสิบด้วยซ้ำ
ครับผม
สามสามตัวแต่ตัวไม่ใหญ่อย่างนี้นะ
ครับผมเลือกไซส์ใหญ่หน่อย
อืมตัว
แล้วก็ใช้เข่งอันใหญ่
ตัวไม่ใหญ่อย่างนี้
ครับ
เข่งละห้าสิบ
ครับ
ถ้าตัวใหญ่อย่างนี้โหหกสิบเนี่ย
ถือว่าแบ่งปันเมนูสร้างอาชีพกันเนาะแม่เนาะ
อืม
ถ้าใครอยากจะทดลองทำเป็นอาชีพก็ยินดีฮะทดลองทำแต่ว่าถ้าจะทำขายเป็นอาชีพมันจะมีเครื่องมือที่เหมาะสมมากกว่านี้นะอันนี้ถือว่าทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ
อืม อืมนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
จ้า
เมื่อใครอยาก จะทำเป็นอาชีพก็เอาเลย
ครับ
ขนขวายหาเครื่องมือหาอะไรเข้า
ครับแต่จริงๆคุ้มนะแม่ลงทุนทีเดียวอ่ะกินได้ยาวเลย
อืม
และราคาเกลือบ้านเราก็ยังไม่แพงมาก
อืมอืม
นะครับ
ไม่แพงหรอก
ครับ
กิโลละสิบบาท
ครับงั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะมีเมนูอาหารเกี่ยวกับปลาทูนึ่งแน่นอนครับไว้รอชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จ้าบ๊ายบายนะจ้า
จ้า
แล้วทำนะลูกนะ เดี๋ยวนั่งยิ้มนะ เอาไปทำเขาลูกเป็นรายได้เสริม
<laughs> ครับผมขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ครับ
แต่เขาขายแพงนะเนี่ยเขาขายเป็นขีดขีดละสิบบาทหรือเท่าไรก็ช่าง
ครับ
นะ
ไตปลาถ้าเกิดดองสำเร็จแล้วเขาก็ขายราคานั้นแหละครับขีดหนึ่งก็สิบบาทสิบห้าบาท
สิบบาทสิบห้าบาทก็ขีดเนี่ย
ครับ
แล้วมันกินอร่อยนะ
ดูสิใครจะเดินก่อน ฮะ มีเลขปะเนี่ยดูเลขยัง ฮะ
ดูแล้วครับ
ดูแล้วมีเลขอะไร
มีเลขสามไหมครับ
เลขสามงวดนี้แน่นอน อ่ามาส่งแล้วไปที่ลูก อย่าไปติดรอบใครเขาอีกล่ะ ต่อไม่ไปอามาแย่ตูด <laughs> ฮะ ต่อไม่ไปอามาแย่ตูด ฮะ ไปโชคดีโชคดีโชคดีครับ แล้วเราอ่ะ อายทำไมเนี่ย มาส่งแล้วกลับบ้านได้แล้วปะ
ไปครับ เดี๋ยวมันก็ไป